สวัสดีครับ จะพามารับชม เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวปณุณโกรุ่นอุดมทรัพย์ครับ วัดไร่แตงทอง ปีสองห้าหกศูนย์นะครับ รุ่นนี้แท้จากวัด ไปทำบุญที่วัดท่านมาก็เก็บติดไม้ติดมือมาเดิมครับ เดี๋ยวพามารับชมเลยครับ ครับ หน้าตาเหรียญก็จะประมาณนี้ เหรียญท่านจะเป็นลักษณะรูปเต่าครับ มีพระสังกัจจายน์นั่งอยู่ด้านหน้าเหรียญ เนื้อก็จะคมชัดครับ ความสวยงาม